ตัวนี้นะคะหลายกระถางเนี่ยป้อมรื้อออกมาแล้ว ส่วนมากที่จะเห็นสาเหตุนะคะก็คือ ตัว หน่อนะคะ ตัวหน่อตัวหัวเนี่ยก็คือมีการ เดินของรากไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยดีตรงนี้หมายถึงว่าตัวดินที่เราปลูกไปเรื่อยๆที่เรารดน้ำนะคะ พอดินเราปลูกไปเรื่อยๆแล้วอะเวลาเรารดน้ำลงไปมันก็จะมี อาการแน่นของดินนะคะ ถ้าใบใหม่เขาไม่เปิดมา ดินก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือเป็น กระถางเก่าๆ ซึ่งเราไม่ค่อยได้ดูแลทีนี้ก็ลองรื้อออกมาดู พอรื้อออกมาดูแล้วก็รู้สึกว่าเออเนื้อดินมันมีความแบบแน่นๆเหนียวๆ เพราะว่าตอนที่เคาะกระถางออกมานะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะออกมายาก นะคะ เราก็เลยทำการ รื้อออกมานะคะ เดี๋ยวจะรื้อกระถางนี้นะคะ ให้ทุกคนดูไปด้วยกันเลยค่ะว่าสาเหตุเนี่ยเกี่ยวกันไหมนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเราใจใจเย็นแล้วแล้วเราคิดว่า โอเคไหมมันลงหัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยตัวนี้นะคะพระนารายณ์ก็เอ่ออายุเขาไม่ได้นานนะคะเอ่อทิ้งใบนะคะ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ เราจะมาทำการรื้อดูนะคะ ความกระถางเลย นี่นะคะ โอเค ความกระถางนะคะ แล้วก็ ดูค่ะว่าเป็นเพราะอะไรทำไมน้องถึงไม่ยอมเปิดใบนะ โอเค สาเหตุตัวนี้คือ เขา เนี่ยค่ะ ลงหัว นะคะ ลงหัว อ่า ตัวนี้ก็อายุประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะคะ ที่ตั้งแต่เลี้ยงเลี้ยงเขามาคือเป็น เป็นบอนที่ ผ่าผ่าชิ้นตานะคะ ผ่าชิ้นตาแต่ว่า ถ้าประมาณสี่เดือนแล้วได้หัวขนาดเนี้ยก็คือถือว่าถือว่าค่อนข้างใหญ่แล้วก็คืออาการของเขาเนี่ยคือลักษณะเนี่ยคือการลงหัวแหละเพราะว่าบอนสี่เดือนแล้วได้หัวขนาดนี้ก็คือ การลงหัวนะคะ แต่ว่ามันจะมีอีกเคสหนึ่งก็คืออย่างตัวนี้กุมภกัน นะคะ กุมภกันเนี่ยเขาไม่ได้ลงหัวเพราะว่าขนาดเท่าเดิมจากที่ปลูกเลย แต่ดินมันแน่นเกินไปดินแน่นเนี่ยทำให้ยอดมันมันเปิดใหม่ไม่ได้ แล้วก็มีอาการของ ยอดกุดด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ป้องก็จิกปลายยอดออกไปแล้ว มันมีหลายสาเหตุค่ะ กรณีที่ เหลือใบเดียวแบบนี้นะคะ เหลือใบเดียวแบบนี้ก็อย่างกรณีพระนารายณ์คือลงหัวเนาะ แต่ถ้าเป็นกรณีของกุมภกันต้นนั้นนะคะ ต้นนั้นก็คือ เขาจะมีอาการรากมีปัญหาเพราะดินแน่นนะคะ ก็ดูลักษณะรากเดี๋ยวป้อมให้ดูให้เพื่อนๆดูรากเดี๋ยวป้อมไปล้างรากให้ดูนะเราจะให้ดูว่ารากแบบไหนดีรากแบบไหนไม่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ารากที่ดีเป็นแบบไหน รากที่เดินไม่ค่อยดีเป็นแบบไหน ให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตกันดูตรงที่เป็นรากแขนงออกมาแบบนี้นะคะ หรือรากฝอยนั่นเองนะ คือเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่รากบอน เป็นเส้นตรงออกมาแบบนี้แล้วมีนะคะ มีแบบเนี้ยออกมาเยอะๆนะคะ ค่อนข้างเยอะ แปลว่าตัวรากนะคะ มีการเดินได้ดีแล้วก็ดูดซึมอาหารได้ดี กรณีหัวนี้นะคะเพื่อนๆ กรณีหัวนี้ก็คือเขาลงหัวนะคะ พระนารายณ์ลงหัว สังเกตดูลักษณะรากก็ได้นะคะ เนี่ยคือ บอนสีเขาเริ่มลงหัวนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเขี้ยวตัว หน่อเขานะคะ แตกเต็มเลยนะคะ นี่ นี่นะคะก็คือ ลงหัวเลยไม่เปิดใบค่ะ แต่กับตัว กุมภกันนะคะ กุมภกันนี่คือ ตัวนี้เห็นไหมคะว่าตัวรากฝอยเนี่ยมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ก็คือมันจะโล้นๆตัวรากฝอยเนี่ยมีมีไม่เยอะไม่เยอะมากค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ มีไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ลักษณะตัวหัวเนี่ยป้อมจำได้ เพราะว่าตัวนี้ป้อมแยกเอง เขาก็ไม่ได้โตขึ้นเยอะนะคะ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องจากตัวดินค่อนข้างแน่นเกินไป สังเกตได้จากตัวยอดกุดด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ยอดเขากุด ก็เกี่ยวกับวัสดุปลูกนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็ลองรื้อออกมาดูค่ะว่ามันเป็นสาเหตุอะไรก็ตามนะคะ เราก็ควรที่จะรื้อออกมาแล้วก็ทำการ ผสมเครื่องปลูกใหม่แล้วก็ลงปลูกเขาใหม่ก็ได้นะคะ